คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน กูไม่กลัวมึง นอนดูมา2 คืน 3 ตอน ต้องบอกเลยว่า Doctor Climax ปุจฉาพาเสียว บนจอ Netflix ที่เขียนบทและกำกับโดยคุณคงเดช จาตุรันต์รัศมี กับคุณไพรัช คุ้มวันนั้น ถือเป็นซีรีส์ดราม่าตลกร้ายที่สนุก ดูแล้วเพลิดเพลินอารมณ์ และยังเป็นความแปลกใหม่แปลกตา ผสมความกล้ากับการเอาคอลัมน์ตอบปัญหาทางเพศในอดีตมาเล่าเรื่อง ก็ไม่ได้จะสปอยหรือรีวิว และไม่ได้มีความจำเป็นด้วย เพราะตอนนี้เชื่อว่าสมาชิก Netflix ก็น่าจะติดตามดูกันอยู่ หรือบางคนอาจดูจบ 8 ตอนไปแล้วก็ไม่แน่ แต่ที่นำมาคุยมาเขียนก็แค่อยากจะปรบมือ ชื่นชมและให้กำลังใจกับคุณคงเดชคุณไพรัชในฐานะคนเขียนบทผู้กำกับรวมไปถึงนักแสดง โดยเฉพาะคุณเต๋อฉันทวิชช์ธนเสวี ที่รับบทหมอนัทและเจ้าของนามปากกา Doctor Climax เจ้าของคอลัมน์ปุจฉาพาเสียว เห็นจะต้องขอยกนิ้วให้ ไม่แต่กับหมอที่บุคลิกให้กับบทรักพิศวาสมันจะเป็นแบบเนิบนาบหรือร้อนแรง ก็ดูจะช่ำชองเชี่ยวชาญอยู่มากทีเดียว อีกคนคุณก้อยอรัชพรโภคินภากร ในบทลินดา หัวหน้าฝ่ายศิลป์ที่คอยคัดเลือกจดหมายใกล้ชิดกับดร.ไคลแม็กซ์ แม้จะผ่านตามาแล้วกับบทโบตันโสเภณีในละครบางกอกคณิกา แต่ก็แค่หวือหวาด้วยลีลายั่วยวนพอเป็นพิธี ต่างกับเรื่องนี้ที่เธอได้ทุ่มเทกับฉากเลิฟซีน แบบเผ็ดร้อนฉ่า ขอบอกเลยว่าแต่ละท่วงท่าลีลาเร้าอารมณ์ดังชื่อคอลัมน์เชียวละ ก็ขอยกนิ้วชมเป็นมืออาชีพโดยแท้ นี่แค่3ตอนยังเผ็ดร้อนขนาดนี้ และตอน4ตอน5ไปจนจบจะแค่ไหนไม่อยากคิด แต่อยากสะกิดผู้อ่านว่าถ้ามีเวลาก็ดูปุจฉาพาเสียวเถอะ มีแต่ความเพลิดเพลินสบายใจ ยิ่งคนที่ผ่านยุค 70 80 และเคยดูเคยแอบอ่านคอลัมน์เสพสมบ่มีสมโดยหมอนพพรในหนังสือพิมพ์เดลินิวมาด้วยแล้ว ยิ่งดูง่ายเข้าใจและเข้าถึงอารมณ์บรรยากาศในห้วงเวลานั้นเป็นอย่างดี และน่าจะมีไม่น้อยที่ตัวเองมีปัญหาตรงกับผู้ที่เขียนไปถามหมอนพพร เช่นผมก็คนหนึ่งละ ครับ พูดถึงหมอ วันนี้เห็นคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมได้ยืมประโยคอมตะกูไม่กลัวมึงของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชที่ได้ทิ้งท้ายในคอลัมน์ซอยสวนภูมาใช้ และไม่ได้นำมาใช้แบบกระจอกงอกง่อยกับขี้ข้าหรือกุ้ยข้างถนน แต่คุณหมอวรงค์ได้ใช้ได้ท้าทายอย่างสมศักดิ์ศรีกับอดีตนายกรัฐมนตรีนักโทษเทวดาผู้ยิ่งใหญ่ครับประเทศที่ได้มอบหมายให้นายวิญญัติชาติมนตรีทนายความเตรียมหลักฐานเพื่อยื่นฟ้องคุณหมอวรงค์กรณีเปิดเผยเรื่องถุงขนมภาค 2 มูลค่า 2,000 ล้านบาทที่ฮ่องกง นอกจากคุณหมอจะบอกกูไม่กลัวมึงแล้ว ยังได้โพสต์อีกว่าจะฟ้องหรือจะประจานพวกเดียวกันที่สารขันใครประสานใครใครไปฮ่องกงผู้หญิงที่ไปเป็นใครสนุกแน่แฮ่แฮ่แฮ่ถ้าลองคุณหมอว่าสนุกแน่ก็ต้องมั่นใจได้เลยว่าข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาจากมือลึกลับต้องเป็นของจริง 1,000% ฉะนั้น ญาติสนิทมิตรสหายของคุณหมอวรงค์อย่าได้เป็นห่วงเป็นใยหรือพลอยกัดกุ้มกินไม่ได้นอนไม่หลับไปเลยขอให้สบายใจและมั่นใจว่าระดับเจ้าของฉายามือปราบจำนำข้าวไม่แน่จริงไม่มีหลักฐานแน่นปึกคงไม่ออกมาร้องป่าวให้ชาวสารขัณฑ์ได้หูผึ่งตาโตหรอกรีบๆฟ้องนะคุณทนายไม่ได้ยุแต่อยากรู้อยากเห็นไวๆว่าผู้หญิงมีตัวตนจริงหรือไม่เธอเป็นใครมีความสำคัญอย่างไรอยู่ในฝ่ายให้หรือฝ่ายรับถุงขนมหรือหากนายเปลี่ยนใจไม่ฟ้องแล้วก็ให้รีบประกาศซะอย่างน้อยก็เพื่อคณะคนในขบวนการถุงขนม 2,000 ล้านทั้งผู้ให้ผู้รับจะได้โล่งอกสบายใจ จะชนกับคุณหมอวรงค์น่ะต้องขบคิดใคร่ครวญให้ถ้วนถี่ไม่มีของไม่มีแบ็คดีมีหรือจะท้ากูไม่กลัวมึงคอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สตอแมน